สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 147 แล้วนะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ ที่เบอร์โทร 092-904-5735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 092-904-5735 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ มีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะเป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสายนะคะ เนี่ยค่ะสวยๆเลยนะท่านใดสนใจชอบก็โทรมาปิดกันได้นะคะ เหรียญหลวงพ่อสายวัด จันเจริญสุขนะคะ องค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดกันได้นะคะโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่2นะ รายการที่2เป็นเหรียญชินราชนะคะ เหรียญชินราชห่วงเชื่อมนะ เนี่ยค่ะ เหรียญนี้หนูเอา250 บาทนะคะ250 บาทท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะ ชอบโทรมาปิดกันได้นะคะคุณลูกค้า250 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3นี้เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะปี2482นะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สวยๆกันเลยนะสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ปี2460นะ สวยๆกันเลยนะคะคุณลูกค้าสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ในนี้บางครั้งถ้ามันไม่ชัดขอดูรายละเอียดรายละเอียดทางไลน์ได้นะคะเพิ่มเติมได้นะ พูดไว้จนพูดบ่ถูกบ่ทิ่มแล้วนะคะ อันนี้เอา300 บาทนะคะ300 บาท สนใจโทรมาปิดกันได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นี้เป็นพระพุทธนะคะหล่อโบราณนะ นี่ค่ะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ อันนี้เอา300 บาทนะคะ พระพุทธหล่อโบราณนี่หนูเอา300 บาทนะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะสวยๆกันเลยนะ300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่6นะคะรายการที่6นี้ รายการที่6นี้เป็นพระหูยานนะคะเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้า เนี่ยค่ะสวยๆเลยนะโทรมาปิดกันได้นะคะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท สวยๆกันเลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นี่เป็นพระขุนแผนนะคะ กุหัวข่วงนะคะนี่ค่ะ เป็นเนื้อดินนะท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ พระขุนแผนกุหัวข่วงนี่เอา300บาทนะคะ300บาท ลูกค้าท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้นะคะโทรมาปิดกับหนูได้นะ อันนี้300บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่8นะคะรายการที่8รายการที่8นี้เป็นพระ หลวงพ่อโตนะคะหลวงพ่อโตกุบังกระทิงนะคะนี่ค่ะ ท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกันได้นะคะ สวยๆเลยนะ โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ องค์นี้หนูเอา350บาทนะคะ350บาท นี่ค่ะสวยๆกันเลยนะ350บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้ อุ้ย รายการที่9นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิมนะคะเขาบอกว่าปู่ยิมนะ อันนี้นะคะ อันนี้เอา400บาทนะคะ400บาท อุ้ย มันโฟกัสไปข้างหลังนะคะปิดตาหลวงปู่ยิ้มนี้400บาทนะคะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะ ต่อไปเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็นพระลีลานะคะเป็นเนื้อผงนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนเหมือนกันนะคะพร้อมเลี่ยมนะนี่ค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะ อันนี้เอา250บาทนะคะหนูเอา250บาท ห้อยคอได้เลยนะคะ <laughs> อันนี้250 บาทนะคะ ถ้าใดรู้ที่ทราบสนใจก็โทรมาปิดหนูได้นะ ชอบก็โทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิม เป็นตะ คุณตาบอกว่าเป็นตะกั่วนะคะ หนูก็ดูไม่เป็นอ่ะ ก็เขาบอกว่าเป็นตะกั่วอย่างเงี้ย ตะกั่วนี่จะจักตะกั่วยังไง เป็นเนื้อตะกั่วแกบอกว่าตะกั่ว <laughs> เดี๋ยวถามหน้าเดี๋ยวคุณตาแบบแกเถียงเองอะ <laughs> คุณตาชอบพูดคำนี้ อันนี้เอา350 บาทนะคะ350 บาท สนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะ350 บาท ต่อไปเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12นี้เป็นพระปิดตานะคะ เป็นห้อยจระเข้นะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ องค์นี้450 บาทนะคะ450 บาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกันได้เลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ นี่ค่ะ350 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่14นะคะ14นี่ อันนี้เป็นรูปหล่อ โบราณนะคะเป็นเกจินะอันนี้น่า จะจันนะคะ จันหลวงพ่อนี่นะคะนี่ ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะนี่ค่ะ อันนี้เอา300 บาทนะคะ300 บาท เห็นกันชัดไหม อันนี้เอา300 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่15นะคะ15นี้เป็นพระพุทธหล่อโบราณนะคะ เหรียญขอโทษนะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณพระพุทธนะคะ เป็นสองหน้านะ ขนาดเขียนเองยังอ่านผิดนะเนี่ย นี่ค่ะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ อันนี้เอา300 บาทนะคะ300 บาท โทรมาปิดกันได้นะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่16นี้เป็น หมากทุยวัดหนังนะคะ นี่ค่ะสนใจโทรมาปิดกันได้เลยนะอันนี้เอา500 บาทนะคะ500 บาท อันนี้มันจะมนมนนะคะ500 บาทนะคะชอบก็โทรมาปิดกันได้นะ ต่อไปเป็นรายการที่17นะคะ รายการที่17นี้ เป็นพระปิดตาวัดบ้านยางอันนี้ บอกว่ามันมีนิ้วมืออย่างเงี้ย นี่นะคะคุณลูกค้ามันพร้อมเรียบมัน จะสะท้อนแสงหน่อยนะคะ มันจะไฟมับๆหน่อยนะอันนี้เอา450 บาทนะคะ450 บาทท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ นี่400ปิดตาวัดบ้านยาง มีนิ้วมือนะคะ450 บาท ต่อไปเป็นรายการที่18นะคะ อันนี้เป็นพระปิดตานะ พระปิดตา วัดบ้านยางไม่มีมือมันอันเมื่อกี้มันมีมือเนาะมันมีอันนี้ประกบสองอันอันนี้มันไม่มีนะคะ นี่ค่ะ มันแตกต่างกับอันเมื่อกี้นะ อันนี้เอา450 บาทนะคะ450 บาทท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ450 บาทพร้อมเลี่ยมนะนี่ค่ะ มันมีเลี่ยมด้วยนะคะ สนใจโทรมาปิดกันได้นะชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่19นะคะ เอ้ย รายการที่19นี้เป็นผ้ายอดขุนพลนะคะเป็นเชียงแสนนะ ลงรักปิดทองนะคะ นี่ค่ะ ผ้ายอดขุนพลเชียงแสนลงรักปิดทองนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกันได้นะคะ400 บาทนะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ สวยๆเลยนะคะ400 บาท ต่อไปเป็นรายการที่20รายการสุดท้ายนะคะ เบลอเลย อันนี้เป็นผ้าซุ้มโพนะคะบัลลังก์นะคะคุณตาบอกว่า ผ้าซุ้มโพบัลลังก์นะคะ กุลบบุรีนะคะ แต่ว่ามันสวยนะสวยมากๆเลยนะคะ นี่สนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ สวยมากเลยนะคะคุณลูกค้า กับ4 นิ้วเนาะ มันต่อ4 นิ้วหนูนู่นนะคะทุกคนลูกค้ามันเต็มเฟรมเดี๋ยวก่อนนะหนูลด การซูมแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ แต่มันสวยจริงๆเลยนะ อันนี้เอา500 บาทนะคะสวยมาก500 บาทนะคะพระซุ้มโพบันรังกุรบบุรีนะคะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะองค์เนี้ย สวยมากๆ สุดท้ายนี้นะคะ ของ EP ที่100เอาอันนี้เดี๋ยวแป๊บนะคะ145นี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะที่เบอร์โทร 092-904-5735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 092-904-5735 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ มีแต่ผ้าสวยๆนะผ้าบ้านๆนะคะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะกดกระดิ่งกดติดตามให้หนูด้วยนะ จะได้เห็นผ้าสวยๆเป็นคนแรกนะคะจะได้ไปครอบครองนะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ